ไปดีเนาะวันนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำวิธีการจดทะเบียนแบงงแยกตอนดินเนาะซึ่งจะมีขั้นตอนใดก็าามาเป็นไป,ปรพร้อมกันเลยเนาะอย่างนี้เนาะตอนดินของข้าพเจ้าเนาะตอนที่สองเนาะตอนดีนเลยที่สองนี้อนที่ตอนดินเลยที่ ชุดแปดงทกแปลงนี่เนาะวันี่ที่สองนี่ส,บแบส,แสีแบงค้ายห้สองคนเนาะเวราสฉะ้แบงค้ายจึงโดนกาวนี่พยายามทำนี่เนาะ่างทีตดินของเขามีไปทีนี้นี่ตอนดิ้นหรือท,น,น,น,ทนี้สีบแบงค้ายใ,ใ้ไท้คำนะครับทำอะไรนี้วุะิราิบบริเปัญหาเนาะดินสิบหาคูณายสิบแบงค์ายครั้งหนึ่งวุฒิราชิหาละสมุดตัวอย่างเนาะ เขามาทีคำพ้อง,องตา่างเนาะเขามาทีรัดแก่เพิ่มสุดคำพ้องในพิธภัณฑ์ที่หนึ่งเนาะว่าบ้านโพไซย,ยังมีามการลงทะเบียนที่หนึ่งการยังคำพ้องสำเร็จเนาะคำพ้องเนาะนี่มาเพิ่มคำห้อง การแบ่งเนี่ยตอนดินเนาะเด็กที่เรียนซูนใส่เป็นของสมัมุิเนาะตามรับการแบ่งเนี่ยตอนดินตอนเดิมใส่เปที่การแบ่งเนี่ยนะารัมีเจอเรทีการทำเนาะที่ Z Z, ้มสองซองส้มหาสสซหา ีม anyway, ูลค่าการซื้อขา15ล้าน1กับ2ซื้อขาย15ล้านซื้อขายกับที่ซาชีที่ซาชีซาชีกับซาชีปาร์ตี้ที่เฮาจะแบ่งจะมีปาร์ต้ล็กๆกัี2เนาะตามตามประมลแ ตอนท bon ี so so song, ้สองมันจะแบงงตอนที่สองเนี่ยเป็นการ์ดฟองรูผลฮาเนาะพอมาสังเกตเบิงเนาะตอนนี้ที่สองเนี่ยสังเกตเบิงมันจะมีลายเนาะมีเนาะตอนนี้ที่สองแพนทีไปทีเอเคสชุดไปหกสิบแปดเนาะยังไม่ถึงตามตามตอนนี้เนาะตามมถึงแสดงว่าเาไปแบ่งตอนของคนอื่นเนาะนี่เนาะ เวลาก็กดเพิ่มเลยเนาะเริ่มต้นตัวเดียวให้ลงมาให้มาดันลงดันกดเซฟจบการดัดแกนย่อเข้าจะไปแบ่งในการแบ่งเขาจะไปแบ่งอยู่ในโปรแกรมคิวจีดันอยู่โปรแกรมตัวนี้เนาะที่เาจะแบ่งต่างคาระบบให้เป็นดีเดียวดันเขามาล็อกอินเนาะตัวนี้ยูสิเนียมกับพาสเวิร์เนี่ยใส่เป็นรหัส เข้าโปรแกรมเลเลอลเฮ้อนคลิปเป็นขมนตัวอย่างกดโอเคเข้ามาทีคุณสังนครับจากน้ามาเลือสุดตรหัวหัาหัวหัวแมนหนึ่งสุดๆหนึ่งนะขอหัวหักดเสิร์ชค้นหาเลออ้อต่อเดีนหัวโหลดมาใส่นะโหลดออกมาแบงนะมาสังเกียดเดเนนะ วีกเาที่เราจะแบ่ง่อเป็นล,นลนักษณะนี้นะมันเราจะแบ่งเกเป็นหาเนาะเอามาใส่คาสั่งนี่แหละกระเทอะไรอย่างเป็นหา,นะา,า,านนะเกดจ,จุดพา,นะาสูก่ใกล้เ ติเป็นขมวดสมุติดสื่อนะฮ้องมีหมาวนี้ต okay. ัวยังไม่ซ hmm ื้อเราจะไปซุมมข้วน่นะฮะมาครุดมาคุดตัวนี้เป็นมากุดที่ห้องกำหนดจุดหัวลักที่ซืนะหัวลักเขียนนะเพื่อห้องสีแดงอะเมื่อห้่งใดคาตัวนี้แหล้วเฮามากัือุากร้์ต่าง snap นะ เพราะว่าเาต้องการ snap, n a p จุดตัวเนานะจุดทาสาเนาะคือ snap จุดที่นีเนาะตัว insert เนาะเดี๋ยวสุดท้ายเนาะจะเป็นคาเนาะกด ok ฉะนั้นมาเข้าที่ s r v e y นี่เข้าที่ edit เนี่ยุ๊ซ้อนเนี้ยเขาที่ต้อ,อ,องสั่งเนาะ speed picture นี่นะ speed สติตตอนนี้เนาะคลิกเชดาวัลน,นึงเนาะคลิกสายนเนาะจำจำสังเก็ตบางเส้นเนาะจำใจนิวานึงเนาะก็จับอันนี้มัหนึ่งจับเชดอวัลนึงเนาะเอาคลิกขว้าเอามาสังเกตเบิ่งเนาะตอนดินตอนไหนที่มาจะเป็นตอนดินเอกที่ซองหาเจ็บเอามาเสียคนขึนเนาะแรกๆพรายรมขึ้นกน่อนตอนดิ้น หออแผนแผนตัวนี้เนาะตัวเจ็ดศูนย์ตโคซับแผนหอดวอลต้องหาเจ็ด้องหาซองหา,าดินซองหาเจ็ดทอปที้ก็เรกห่จะมาเสียบอยู่ที่อ้อแมบเนาะอ้อแมบเสียวมาทีแผนทีตัวดิฟไปทีอยู่แผนที่นาะเจ็ดศูนย์ ใช้ตอนนนะี้มนาะเหตอนนี้เป็นเป็นตอนนีนที่ว่าใส่ขามไม่ซื้อและเไม่จะใส่ขามี่เขาแทงหอดเพงเป้าหมักซองนะี๋ยวเขาจะต่อเป็นป้าเขาจะใส่เป็นเลยที่ไม่เป็นเลยที่สองสองสามหลนะมักสองสองสี่จะมาแก้ครแล้ว มืมอม่วงเนาะก็กอขออย่านิดนึงนะขอที่ย้อง้าวตัวนี้เนาะคือตอนดินเขามาทีเปลี่ยนเป็นสองสองสาวตัวนี้เป็นสองสองสีเนะาะมันโตจักเลยที่เกางสองสองสีจากนั้นก็กดเซฟ เซฟไว้แนะล้วหลังจากเข้าเสียไว้แล้วก็ออตติลินเลส่งกลับเข้าไปคืนขอามาทีสอนารายนะอัทีเมื่อี้เป็นทีซาเกะเดือนสองศูนย์สองสองสือภูประแทกนะอ่าเสวตอัแทด้วยยนะังแทบด้วยว่องอัตทีพียอัทิเคนะกดส่งเข้าไปนะ จะส่งไปเรียบร้อยเนาะก็เลยเราม,ม,มากดซุมเมึง,ะะมแ,งแล้วเรามนสีแดงให้เราได้เลยไหนเก็บิึงแล้วจะแดงให้มาเป็นตัวดินสองสองสามสองสองสี่เนาะตัวละ 10. จะเป็นหาคูณสามสิบ นาแฟจะมาเข่าทีบาดใาไซคืนเนาะทีคำหองต่างๆเข้ามาทีแล้วแกเพิ่มคำหองเนาะอันนี้จะเป็นคำหองหน,นึ่งนศะูนย์ศูนย์สองแบ่งหาไปตัวน,นี้เนาะตัวอย่างตัวนี้จะแบ่งห้ตอนที่จะแบ่งหาสซักคำเนาะตามตามข้อมูลนี้แบ่งซักคำก่อนเนาะ ตอนทีใส่คำมนตอนทีสองสองสามสองสี clothes, 2, 3, no. ่จะเป็นสองสองสามเนาะบงแบ่งขายเข้ามีกับแบบแบงขายเนาะอุสิทีกที่กับนอกมุนทาสิคลาสินหาราชบางสองสามบันที่สัญญากับสีอคายก็ทีทัศนสีเนาะ กับเขาจะสีคืนเนาะ,ะสีตอนดินทีเขาจะให้สี่หมนะคือตอนดืนธีสองสามปุ่าเนาะเนาะจะเนนจะเป็นขอ้อมูลเก่าจะเปีอ่อคือเก่าเนาะแต่ร่างายแล้วจะเป็นสนใหม่กดเพิ่มลงมาเดอนลมเนาะเพิ่มสิทธิ์คนใหม่เนาะกดเพิ่ม เดี๋ยวเขาจะมาลองขนฮะส,สายคำลองเมื่อมีโวอยู่ในทางเนาะอ่าบูมีเขาก็จะได้พิมพ์ใหม,ม่เนาะสายคำอ่ามีเนาะจะมีสายคำนะมีเจลเขาคุณสัง่งอิดสายสายคำนี่ก็กดเลือกจะไปเจอ้องใหม่เจลสายคำม,มากแก้ไขคืนเนาะมาเสีบยบเบอร์นี่ครับตรงๆมมาถืงว่า T U คือว่า กรเกนทีเท่าไรก็ใช้ตามนี่เนาะรเล่นที่ททป็ปย,าง,ปงงงปยางก็ดเง่ืทีสองสองหนึ่งเป็อยาวกลัวสองสองเนี่ยเปย็ยางคือนางนางยังสือเมียเนาะไดไปเนาะการเป็นเจ้าของดินัวนี้ใช้เป็นตบเืิอมทรายก็นี้รัสื่อคนเดียวนะสองทีหนึ่ง ม,มาเช็คคืนว่าบารโพไซต์ของเฮานี่ตอนนีเล็ดที่สุดท้ายหอดใจไปจากตอนนี้เ็ดที่โพไซต์นี้ตอนนีลเล็ดที่ใบทีเลมที่เลมที่ใบที่ทำจิดจอม สุดท้ายมันจะมาต่อนเนาะต่าเป็นมาเป็นเลมา่ามาใบตามตาคามสำสำ สามสิบามเนียนะสามิบสามี่ทอสาิบเามสิบสมาาเาอกนึงนึ่งเนาะมีปติกิริ่ารวนกันมาการโอนสือขายแล้ว กดเสรเนาะเสร็จเอียดครบมันแล้วก็เพิ่มตอนที่สองเข้าไปอีกได้จะเป็นกำแพงทีหนึ่งสองสามขายกันเนาะขายที่มังกาซิฟ้าด้วยกันสาม,มสองสามสิบห้าขายมือเดียวกันเนาะเป็นที่สิบหกสี่ ตอนนินที่าาตอนนินที่เอามาใช้ก็คือตอนเรนเลทีจองจองซี่เปิดมาเป็นขบวนเก่นนานะขาง,ทขงนที่เก่าเลคทีอุตุเก่ามตัวลงมาแล้วงนุาเพิ่มเสรไหมลาหนุนอะมาอะไรเอาเนี่ย้าจะเพิ่มวะเนาะ พมมกอะไรจัดทาน,นิตอะได้ว่ามีเนาะมีทานกอบเขาเนาะทานเลยกับกดเลือกมาละพรม,มลไยจะกองดินนะพรม,มาลจาจั่นานที่อยู่ปศุนตัวนี้ตัวน,นี้สิบัว่าปศุนะขขปตุกวเดียว ใช่นะใส่นะใ่นะว่าใส่ตอนนี้ใส่ที่สิกว่าเนาะวันนี้ตัวอย่างมาใส่เป็นับบดิมิิงเนาะคำที่หนึ่งเป็มที่หา ไปที่การซื้ทีามสงี่ออเนไา้ม,มาการซื้อขายเนะเาะน่นนี่แต่ละบบไม่น,มน,นู่ัดแกะนะขอที่สองพองคืนเนาะที่ร้อยเนาะการสำเร็จเปหน้าแทกแล้ว ม, atorium, ม bien, billion, um, ันก็จะเบียน้วเนาะเบียนเริ่มขาจะเบียนสามล้านสามแสนเนาะเบียนขาวันทีวันทีจะเดีวนี้เนาะักเก่าจะเบียนเนี่น โกการเก็บอาจจะมาต่อต้นสองห้องฟ้าม้ใช้ข้าวลงมาไรมาสามารถเปลี่นถึสารอะเลยมเรียนสามาร นำไป,ไปนใส่ตามตามใรตคิงก็อรรยาาจบจบวิดีโอนล้วต่อเนี่นองยาววิดีโอน,นจบวิดีโอ